รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี
พี่เพิร์ดเล่นอะไรอยู่ครับ
เล่นลิเกครับน้องพอส
ลิเกเตรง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 เต
เตงเตงเตงเต งเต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  งเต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 งโอ้ยก็เห็นอยู่นี่ครับว่าพี่เล่นมือถืออยู่อะ
รงเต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 รง ก็รู้แล้วว่าเล่นมือถือแต่หมายถึงที่ถามนี่คืออยากรู้ว่าเล่นอะไรในมือถือ
ก็บอกว่าเล่นเน็ตดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยครับน้องพอส
และดูเมนูวันนี้ยังครับ
ยังไม่ดูเลยครับ
แหมแค่ชื่อก็เด็ดแล้วครับ
จริงเหรอครับน้องพอส
ใช่สิครับ
ขนาดเลยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราทักทายพี่ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวน้องพอสค่อยบอกชื่อเมนูให้พอเนาะ
ครับ
โอเค สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
แล้วตกลงเมนูที่น้องพอสบอกว่าเด็ดเนี่ยชื่อเมนูอะไรครับ
พร้อมจะฟังใช่ไหมครับ
พร้อมนะครับ
ฟังแล้วอย่าตกใจนะ
พร้อมมากๆครับ
โอเคงั้นบอกเลย เมนูนี้ชื่อเมนูว่า คอซองช็อกโกแลตครับ
คอซอง
คอซองครับคอซองแบบเครื่องแบบนักเรียนหญิงอะ
คอซองจริงเหรอฮะ
คอซองสิครับนี่ไม่ใช่คอซองธรรมดานะครับคอซองช็อกโกแลตซะด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับเนี่ยสุดยอดมากๆเลยแหม
น้องพอสครับครั้งล่าสุดน้องพอสสอบภาษาไทยนี่ได้เกรดเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 0.4 อะครับ
โอ้โห
ทำไมครับแล้วจะถามทำไมอะฮะ
คือเมนูนี้เขาอ่านว่าครัวซองช็อกโกแลตครับน้องพอส
เฮ้ยคอซองเปล่า
ครัวซองช็อกโกแลตครับ
คอซอง
โอเคงั้นก็คอซองมาคนเดียวแล้วกันนะพอสพี่เดี๋ยวเพื่อไปทำอาหารแล้วนะครับ
โอเคครับไป
อ่ะน้องพอสเลือกเลยครับ
โอเคครับ เอาผิดทาง
วันนี้เรา
สนุกสนานกันไปเรียบร้อยกับกิจกรรมรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยครั้งที่ 2 ของปีนี้ กับเมนูต้อนรับปิดเทอมในสไตล์ Little Cook ในกิจกรรม Little Cook Little Class สนุกสนานจานเด็กครั้งที่ 2 กับเวิร์กช็อปการทำข้าวกล่องแฟนซี ที่เซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมา ครั้งนี้ทางสถาบันสมาย cooking คลับที่นำทัพโดยคุณหลิน คุณโชติรสตันเจริญพาณิชย์เจ้าของสถาบันได้พา chef เปิ้ลคุณวชิรวิทย์หอมบุญยง อดีต chef จากโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณปัจจุบันเป็นอาจารย์ chef ที่วิทยาลัยอาหารชื่อดัง และที่ปรึกษาร้านอาหารชั้นนำมากมาย มาสอนบรรดากุ๊กตัวน้อยทำเมนูข้าวกล่องแสนอร่อย วัตถุดิบเรียกว่าจัดเต็ม มาพร้อมกับความอร่อยและประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะผักนานาชนิด ไม่เห็นมีกุ๊กตัวน้อยคนไหนเกี่ยงงอนไม่กินผักเลย เก่งจริงๆ และนี่ก็คือข้าวกล่องแฟนซีฝีมือของเหล่ากุ๊กตัวน้อย เป็นยังไงบ้างครับ น่าทานไหมเอ่ย งานนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะครับ มาแล้วกิจกรรม Little Cook Little Photo สำหรับเดือนนี้มาในหัวข้อ ติดตามกติกาการร่วมสนุกได้ทาง facebook.com/littlecookthailand พร้อมลุ้นรางวัลสุดพิเศษผ้ากันเปื้อนสุดน่ารัก ชุดเจ้าชายเจ้าหญิง ส่วนรายชื่อผู้โชคดี สามารถตรวจสอบและติดต่อรับของรางวัลได้ทาง facebook.com/littlecookthailand ได้เลยค่ะ ช่วงห้องครัวตัวน้อยสนับสนุนโดยแยมสูตรน้ำตาลน้อยตราสตรีมไลน์
อยู่กับพวกเราสองคนนะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยครับ
ห้องครัวตัวน้อยครับ
และคุณครูที่อยู่กับพวกเรานะครับก็คือคุณครูเปิ้ลจาก Smile Cooking Club ครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันครับคุณครู
วันนี้เราจะทำครัวซองช็อกโกแลตนะคะ
ครัวซองช็อกโกแลต
ค่ะนะ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นนะเราก็ไปดูวัตถุดิบสำหรับเมนูครัวซองช็อกโกแลตเลยครับไปเลย โอเคนะครับเราก็รู้วัตถุดิบสำหรับเมนูนี้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นเรามาลงมือทำเลย
ครับมา
โอเคเริ่มจากแป้ง PI นะคะ
ครับแป้งอะไรนะครับ
แป้ง PI ครับ
PI อ่ะ
ครับมันจะเป็นแป้งชนิดพิเศษที่เหมาะสำหรับการรีดครัวซองโดยเฉพาะนะครับ
อืมครับ
หาซื้อได้
เอาไว้แบบสำหรับทำคอซองโดยเฉพาะเลย
ครัวซอง
คอซอง
โอเคใส่น้ำตาลทรายนะครับ ยีสต์กับเกลือเราต้องแยกคนละมุมนะครับ
คนละฝั่งกัน
ครับยีสต์ไอ้นี่เกลือนี่ยีสต์
ครับ เสร็จแล้วเราจะตามด้วยไข่ไก่1ฟองนะครับ
ตีนะครับ
ตีให้แตกคนให้เข้ากันเลยครับ แล้วก็นมข้นจืด โอเค มาใส่น้ำนะครับคนให้เข้ากันอันนี้จะเหลวหน่อยนะครับ
ครับ
จะเหลวกว่าขนมปังเพราะว่ามันจะต้องมีการรีดทับทบอีก2รอบนะคะถ้าแป้งมันเหนียวเกินไปเนี่ยเวลาเรารีดแล้วแป้งเขาจะฉีกนะครับคนได้เลยครับ
ครับ
ใส่เนยสดครับ เอาให้หมดเลย
ชึบ
ครับเอาให้หมดเลยครับคนให้เข้ากัน ตักแล้วก็พับนะครับตักแล้วก็พับเดี๋ยวพอน้ำตาลทรายละลายก็จะนิ่มขึ้นครับ ครูช่วยนะครับ
ครับอันนี้เราต้องใช้มือป่ะครับ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เราให้เนยเข้าไปในแป้งก่อนนะครับ ลุยเลยครับมือ ทำจนส่วนผสมของตัวผงแป้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้สัก10นาทีนะคะแล้วถึงจะมาห่อในส่วนของตัวเนยเพรสตี้ตัวนี้นะครับ
ครับ โอเคครับ อันนี้ก็ได้เนาะ
โอเคได้แล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวอีก10 นาทีเรากลับมาเจอกันนะครับ
พร้อมครับ
โอเคนี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ โอเค ค่ะพักไว้แล้วเนาะเราจะมาเริ่มห่อเนยเพรสตี้นะครับ
ครับ ครับ
มา
ครับ
ก่อนอื่นก็เราโรยแป้งที่โต๊ะก่อนนะครับ
ครับ
เพื่อไม่ให้ติดโต๊ะนะครับนะแล้วเราจะรีดนะครับให้เขาเป็นแผ่นนะครับ
โรยเพื่ออะไรอ๋อไม่ติด
ให้ใหญ่กว่าตัวเนย1ส่วนก็คือแป้ง3ส่วนเนย2ส่วนนะครับ
ครับ
ครับ
โดยใช้ตัวนี้เนาะครับเราจะเริ่มรีด จากตรงกลางลงล่างนะครับแล้วก็ตรงกลางขึ้นบนไปเรื่อยๆนะครับระหว่างรีดเนี่ยเราก็เอาเนยของเรามาใกล้ๆนะครับแล้วก็วัดไปนะครับว่ามันได้ขนาดหรือยังมันห่อได้หรือยังโอเค ขนาดได้แล้วนะครับ จับรูปทรงนิดนึง นะครับแล้วเอาเนยเพสตี้มาใส่นะครับ เวลาเราทานครัวซองจะเห็นชั้นๆข้างในโปร่งๆเกิดจากตัวนี้นะครับเกิดจากตัวเพสตี้นะครับ
ครับ อ๋อ โอ้แผ่นใหญ่มาก
โอเค นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพับด้านที่ไม่มีเนยขึ้นมานะครับครึ่งหนึ่งนะครับ
กลิ่นหอมมาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะดึงส่วนที่มีเนยเราจะได้เป็นชั้นของเนย
ครับ
2ส่วนและแป้ง3ส่วนเก็บตะเข็บนะคะช่วงที่เป็นการห่อเนยเราจะต้องเก็บตะเข็บให้แน่นไม่เช่นนั้นเวลาที่เรารีดพับอีก2รอบต่อไปเนี่ยเนยมันทะลักนะครับ
ครับ
น้ำมันจะทำให้ขนมของเราไม่อร่อยเนยมันออกไปติดโต๊ะหมดนะครับโอเคหลังจากเราเก็บตะเข็บเรียบร้อยแล้วเราจะนวลแป้งเพิ่มนะครับ เวลาเรานวลแป้งเพื่อไม่ให้ติดโต๊ะเราก็ต้องคว่ำด้านที่มีแป้งลงข้างล่างนะครับ โอเค นะครับเริ่มนะครับเราก็จะรีดออกด้านข้างนะครับครัวซองเป็นขนมที่ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ นะเพราะถ้าใจร้อนเดี๋ยวเราจะไม่ได้ชั้นเนยที่สวยๆเรารีดด้านกว้างแล้วต่อไปเราจะรีดด้านยาวนะครับเพื่อที่จะพับ3ทบนะครับโอเคเช่นเดิมนะครับรีดจากตรงกลางลงข้างล่างตรงกลางขึ้นข้างบนนะครับให้ได้ขนาดพอที่จะพับ3ทบได้นะครับระหว่างรีดไปถ้ามันติดโต๊ะนะครับ ก็นวลเพิ่มนะครับแล้วเราก็ขยับแป้งขึ้นไป แล้วเราก็จะพับ3ทบนะครับ ปัดแป้งส่วนเกินออกด้วยนะครับ โอเคนะครับก็พอเราพับ3ทบรอบแรกเราจะพักไว้10นาทีนะคะเพื่อที่จะพับรอบ2อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แบบนี้ โอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับในระหว่างที่รออีก10 นาทีนะครับตอนนี้เนี่ยน้องสาวคนสวยของเราก็รอพวกเราอยู่แล้วนะครับในช่วงอาเซียนยัมมี่
อาเซียนยัมมี่
ช่วงอาเซียนยัมมี่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญาณัทค่ะ วันนี้น้องเบลจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับอาหารประจำเทศกาลปีใหม่ของประเทศเวียดนามค่ะ ส่วนหน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อาหารประจำเทศกาลปีใหม่ของประเทศเวียดนาม ที่น้องเบลกำลังพูดถึงนี้ มีชื่อว่าบั๋นจึงค่ะ บั๋นจึงมีลักษณะเป็นข้าวเหนียวสอดไส้ทำจากหมู ถั่วเหลือง พริกไทย ปรุงรสเค็มด้วยเกลือ ทำเป็นก้อนขนาดพอเหมาะ แล้วนำมาห่อใบซอง มัดด้วยตอก จากนั้นนำไปต้มจนสุก เวลาทานก็ใช้ตอกที่มัด ตัดออกเป็นชิ้น โดยไม่ต้องใช้มีดค่ะ เห็นบั๋นจึงแบบนี้แล้ว น้องเบลนึกถึงข้าวต้มมัดของบ้านเราเลยนะคะ และก่อนที่จะลากันไปในวันนี้ น้องเบลก็มีคำศัพท์จากประเทศเวียดนามมาฝากกันค่ะ นี่คำศัพท์ภาษาเวียดนามในวันนี้ น้องเบลขอเสนอคำว่า เรา ซึ่งแปลว่าผักนั่นเองค่ะทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เราผักค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของช่วงอาเซียนยัมมี่กับน้องเบลกัญญาณัทแล้ว พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กลับมาพบกับพวกเรานะครับในช่วงห้องครัวตัวน้อยครับ
ห้องครัวตัวน้อยในช่วงที่สองครับ
ใช่นะครับต่อไปเรามาทำอะไรกันต่อครับคุณครู
เราก็จะมารีดแป้งในรอบที่2นะคะ
อ๋อ
ครับ
รีดออกเป็นแป้งยาวใช่ครับเราจะพับทั้งหมด2รอบ
ทำอีกรอบนึง
โอเค
นะครับรีดเป็นแผ่นเพื่อที่จะตัดแล้วก็จะม้วนใส่ช็อกโกแลตเข้าไปด้านในนะครับ
ครับ
ทำเหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็เช็คว่าเรานวลแป้งเข้าไปเยอะหรือเปล่าถ้าเยอะเราต้องปัดออกนะครับ แล้วก็พับ3ทบนะครับ
ครับ
โอเคนะครับอันนี้การพับครบรอบแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะรีดเขาออกเป็นแผ่นนะครับเพื่อที่จะตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเริ่มเลยเนาะ โอเคได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ
ครับ
เราก็จะมาวัดกันวันนี้เราทำครัวซองที่ฐาน4นิ้วนะครับ นะ
อืม
ฐาน4นิ้วนะครับ
ถ้าเราต้องทำเป๊ะๆขนาดนี้เลยเหรอครับ
เพื่อที่ให้รูปทรงสวยนะคะปกติสามเหลี่ยมถ้าจะให้ทรงแหลมก็คือว่าถ้าเป็นฐาน4นิ้วปลายแหลมของด้านบนนะครับจะต้องเป็นครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ 2นิ้วมันจะอยู่ตรง
อืม
center พอดี
โอเคครับ
นะครับ
ครับ
เราก็จะวัดไป4 6 8 12นะครับฐานครึ่งหนึ่งอยู่ด้านนี้ นะครับเป็นครึ่งทั้งหมดนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดกันนะครับ
ครับ
โอเคเริ่มตัดเฉียงนะครับจุดแรกบนจุดแรกล่างตัด โอเคนะครับตีทะแยงเลย
อ๋อเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว
โอเคเราได้เป็นรูปสามเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราพร้อมที่จะห่อไส้แล้วนะครับเราจะเริ่มห่อไส้ช็อกโกแลตเดี๋ยวคุณครูทำให้ดู1ชิ้นนะครับเรา
ครับ
โอเคครับ
จะตัดตรงกลางนะครับเล็กน้อยนะครับแล้วก็ดึงยืดออกนะครับ นะเราเอาไส้ช็อกโกแลตมาวางตรงนี้นะครับแล้วม้วนเข้าไปครับม้วน
อืม
ม้วนเสร็จจับตรงปลายนะครับมือข้างล่างดันขึ้นไป
โอ้ยหน้าตาเหมือนครัวซองแล้ว
เรียบร้อย โอเคนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมลองดูครับตัดตรงกลางเล็กน้อยครับ ม้วนขึ้นไปครับม้วนก่อน
ลงไป
ตรงนี้ดันขึ้นไปอันนี้วางอยู่กับโต๊ะครับผมดันไปเรื่อยๆโอเค
นี่
นี่
ได้แล
ได้แล้วครัวซองช็อกโกแลตนะคะ
้ ว โอเคครับ
โอเคนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ค่ะ นะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำไปพักเช่นเดิมนะคะ
โอเคครับ ครับ
ประมาณสัก1ชั่วโมงนะคะให้เขาขึ้นเป็น2เท่านะคะก่อนอบตัวนี้นะคะจะต้องทาไข่นะคะผสมกับนมข้นจืดหรือน้ำเปล่านะคะทาก่อนอบนะ
ครับ
อ่า
เราจะอบอุณหภูมิที่200องศาเซลเซียสนะคะ18นาทีค่ะ
โอเคครับถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวอีก18นาทีเรากลับมาเจอกันครับ
ครับ
นี่นะครับหน้าตาหลังจากที่เราไปอบมาแล้ว18นาทีก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่แบบนี้
ใช่ครับนี่
ตื้อหน้าตาเหมือนกับครัวซองที่เราเห็นขายกันตามร้านเบเกอรี่เลย
ถูกต้อง
ครับ
โอเคต่อไปทำไงต่อครับคุณครู
ครับ
เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูไส้ข้างในนะคะไส้ช็อกโกแลต
อ่าครับ
ครับ นี่โอ้โห
ครับ
น่ากินมากโอ
น่ากินมากเลย
ครับมี
เค
อ่ะ
โพรงนะครับข้างในค่ะ
โอเคครับ
มายังไงต่อดีฮะคุณครู
ก็เราก็แต่งจานเนาะ
โอเค
เราก็ช่วยกันวางช็อกโกแลตครับช่วยกันวางช็อกโกแลต
เดี๋ยววางไปเลยไม่ต้องหั่น โอเคครับตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูครัวซองช็อกโกแลตนั่นเองครับ
อ่า ครัวซองช็อกโกแลต ใช่ครับเดี๋ยวเราเอาให้เพื่อนๆดูชัดๆดีกว่านะครับนี่เลยนี่
ตาดา
อ่า
โอเคครับและนี่นะครับก็เป็นฝีมือของพวกเราเองเมนูคอซองช็อกโกแลตนั่นเอง
โอ้ยครัวซองช็อกโกแลตครับน้องพอสนี่เล่นไม่เลิกโอเค
ก็คอซองช็อกโกแลตนี่ครับ
ไม่ใช่ครับครัวซองครับเอาเป็นว่าเราต้องมาขอบคุณคุณครูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณครูเปิ้ลมากๆเลยนะครับที่มาสอนเราทำเมนูน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับและสำหรับตอนนี้นะคะความรู้รอบครัวดีๆก็รออยู่แล้วครับในช่วง
ครับขอบคุณครับ
Cooking Tips
Cooking Tips โอ้ยน่ากินจังเลยอะช็อกโกแลตหน่อยสิ
น่ากินมากเฮ้ยนี่อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งรีบไปไหนเอออ้าวกินไปแล้วอ่ะ เป็นไงบ้างอร่อยไหม
ช่วง Cooking Tips มื้อเย็นวันนี้อยากทานอะไรจ๊ะเพิร์ด อ๋อวันนี้เพิร์ดอยากกินกุ้งครับ กุ้งเผากุ้งทอดกระเทียมกุ้งชุบแป้งทอด กุ้งแช่น้ำปลาต้มยำกุ้งแล้วก็ทอดมันกุ้งฮะ นะจ้าจ้าจ้าสงสัยอยากกินกุ้งมากเลยสินะเนี่ยครับอยากกินอยากกินครับงั้นเพิร์ดไปซื้อกุ้งที่ตลาดให้แม่สัก2 กิโลทีนะจ๊ะ ได้เลยครับ เอากุ้ง2 กิโลครับอ๋อกุ้ง2 กิโลนะจ๊ะ เดี๋ยวครับขอเปลี่ยนเป็น4 กิโลเลยก็แล้วกันครับเพิร์ดกลัวทานไม่พอ แม่ครับแม่ครับเพิร์ดไปซื้อกุ้งมาให้แล้วครับนี่เฮ้ยแล้วทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะเพิร์ดโอ้ยก็เพิร์ดกลัวทุกคนจะทานไม่พอก็เลยซื้อมาเพิ่มนี่ครับโอ้ยแล้วจะทานหมดไหมล่ะเนี่ยหมดอยู่แล้วสิครับของโปรดเพิร์ดเลยจ้าจ้างั้นเอากุ้งไปล้างแล้วก็แช่ตู้เย็นให้แม่ทีนะจ๊ะ ให้ล้างให้สะอาด อ้าวเพอจ้ะล้างน้ำเปล่าเฉยๆไม่ได้นะกุ้งจะไม่อร่อยแล้วก็เสียเร็วด้วยจ้ะอ้าวเหรอครับแล้วต้องทำยังไงล่ะครับคุณแม่มาเดี๋ยวแม่จะสอนวิธีเก็บกุ้งให้สดใหม่น่ากินนะแม่จะได้เก็บกุ้งพวกนี้ไว้ทำกับข้าวให้เพิร์ดกินได้นานๆด้วยซื้อมาซะเยอะเชียว ก่อนอื่นก็ผ่าหลังกุ้งพร้อมทำความสะอาดและนำไปแช่ในเบียร์ 15-20 นาทีเก็บใส่กล่องแช่เย็นรับรองได้ว่ากุ้งจะสดใหม่น่าทานแน่นอนจ้า เข้าใจแล้วครับคุณแม่ ว้าว
อ้าววันนี้ทำไมมีแต่กุ้งล่ะเนี่ย
อร่อย
นั่นสิครับกุ้งทั้งนั้นเลย
อร่อยอร่อย ก็เพิร์ดอยากทานแม่ก็เลยทำให้นี่ยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะแม่ว่าพรุ่งนี้จะทำทอดมันกุ้งกุ้งอบวุ้นเส้นผัดผักกุ้งแล้วก็เกี๊ยวกุ้งอีกด้วยนะเนี่ย
ฮะ อ๋อ อ๋อ ฮ่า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 
<laughs> เคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมนำไปใช้กันนะจ๊ะ
ตกลงเป็นไงบ้างครับน้องพอสกับเมนูครัวซองช็อกโกแลตของพวกเรา
ครัวซองก็ไม่เพิดแม่พูดก็ไม่ถึงเนี่ย
พูดไม่ค่อยถูกครับน้องพอส ปกติคนพูดผิดนี่น้องพอสต่อเลยนะครับ
เฮ้ยบ้าไม่มีใครพูดผิดไม่มี
พี่บอมไม่อยากจะเถียงกับน้องพอสนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราบอกลาเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับกลับมาเจอกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะครับในรายการ Little Cook กุ๊กตัวน้อยรายการทำอาหาร
Little Cook กุ๊กตัวน้อย ที่ให้มากกว่าความอร่อยครับ
ตามเวลาและช่องทางการออกอากาศที่ก็ดึงด้านล่างของพวกเราสองคนเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับบ๊ายบายตกลงเมนูนี้ชื่อเมนูอะไรครับน้องพอส
สวัสดีครับบ๊ายบาย ครัวซองครับ
ครัวซองครับน้องพอส
ครัวซองเอ้ยครัวซอง
พูดก็ไม่ถูก
ถูกแล้ว
ถูกแล้วก็ถูกแล้ว
ครับแล้วตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู
ครัวซองช็อกโกแลตของเรานะครับ
ครัวซอง ครัวซองอะไรกำลังงงว่ามันชื่ออะไร
ครัวซองช็อกโกแลต เป็นไงบ้างครับน้องพอสตกลงเมนูของเราในวันนี้เนี่ยชื่อเมนูอะไรครับน้องพอส
อะไร